ระวังสะดุดล้มหัวทิ่มนะ
ถึงแล้ว
โอ้โห ไอ้เยอะ โอ้อะไรจะชันขนาดนั้น ไอ้จุดนี้แหละที่มันหวาดเสียวเนี่ย ไอ้ทางชันเนี่ย ชันแล้วก็โค้งด้วย ไม่รู้จะเข้าโค้งไหน คงชำนาญการแล้วมั้งโอ้โห นี่ครับ ชันริ้วเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ต้องให้รถขาขึ้นก่อน เบรก สวยมาก ตอนลงมันก็โอเคอยู่แล้ว ก้าวตามแรงโน้มถ่วงของโลกเดินก้าวไปแต่ขาขึ้นอาจจะเหนื่อยหน่อย ระวังสะดุดล้มหัวทิ่มนะ
ถึงแล้ว
เตรียมบัตรเตรียมตั๋วไว้เลยนะครับ เตรียมบัตรเตรียมตั๋วไว้ให้เรียบร้อย
อันนี้ขาลงนะครับ
เดี๋ยวรถชุดนี้เข้ามานะฮะเข้ามาจอดลึกๆเลยครับโชเฟอร์เดี๋ยวจะทยอยกันขึ้นให้เต็มคัน
ไปแล้วพอจับด้วย
รถด้านหลังขึ้นมาเยอะนะครับ ขอให้ขึ้นให้เต็มคันนะครับ ตามมาท่านแสวงบุญตามมาครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
มาขึ้นคันแรกๆให้เต็มก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ
ขาลงขาลง โอ้
หน้าลานพระศรีวลีมี3คันนะ
โอ้ย โอ้ ลงมันนึกว่ามันขึ้นอย่างเดียวลงก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับขาลงครับ โอ้ย ลงก็เสียวขึ้นก็เสียวนะเนี่ยโอ้ยใบไม้ตีหัว อันนี้เบอร์อะไรวะ ลืมดูฮะ6อะไรนะ67เหรอ <laughs> อันนี้ลงแล้วครับโอ้น้ำอะไรอ่ะ น้ำดินเหรอ กระเด็นกระดอนนะเต็มหน้าเลยอ่ะ ลงเขาแล้วนะครับ ลงเขา ลงเขา ลงบรรยากาศลงเขาหน่อย ลงเขา ลงเขา เย็นลงเนี่ย แต่มีความเสียวลง ทางชันนะ รถมันโค้งมันอะไรไปโอ้ย นี่ คนที่มา ทีหลัง คนที่มาทีหลัง โอ้ย ถ้าลงก็ต้องคุมเบรกให้ดีเนาะ เผลอๆขึ้นนี่จะ ง่ายกว่าลงนะ ลงต้องคุมเบรก รถโฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อ เนี่ยตรงนี้แหละที่มันเสียวสุดๆนะ <laughs> ว้าว ว้าวว้าวว้าว อะไร อะไรจะชันขนาดนั้นนี่ครับ อันนี้ลงนะครับ อันนี้ขาลงนะครับ
เอาลงมาเหรอก้าวไอ้ก้อนไอ้เก่าไอ้ไหนไอ้หมอนะสามข้อ เอาลงมาแต่ว่าเอาก้าวเอา ดาวเขาที่ไหนไปหันมาพี่ดาวเขา มีไอ้ทุนเขาที่ไหนมีที่เป็นขึ้นรถในเมื่อ
โอ้โห
ไอ้ทุ
ไอ้จุดนี้แหละที่มันหวาดเสียวเนี่ย ไอ้ทางชันเนี่ย ชันแล้วก็โค้งด้วย ไม่รู้จะเข้าโค้งไหน คงชำนาญการแล้วมั้งโอ้โห นี่ครับ ชันริ้วเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ต้องให้รถขาขึ้นก่อน เบรกนิ่งเลยนะ โอ้ หมดงานนี้เปลี่ยนผ้าเบรกอะโอ้ย โอ้ยเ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 อ้ย กระดูกกระเดี่ยวไปกันหมดแล้ว
ลงแต่ยาวถือว่า
นี่ครับรถขึ้น โอ้ย
ขึ้นไปเอาขึ้นไปรับคน
ดูบรรยากาศขาลงนะครับ เสียวพอๆกับขาขึ้น ป่าด้านนี้ก็เป็นป่าดงดิบอยู่นะ ยอดมาก โอ้โห ผ้าเบรก นะ ยอดอะไรกัน โอ้โห โอ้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  เกียร์ต่ำ เขาคิชฌกูฏ วันพระใหญ่ ขาลง ดูบรรยากาศขาลง เนี่ยตรงนี้อีกจุดหนึ่ง โอ้โหไอ้เยอะ โอ้อะไรจะชันขนาดนั้น โอ้ โอ้ ฉีดน้ำเหรอ ฝุ่นใช่ไหม
น้ำคุณที่
กันฝุ่นเหรอ
ใช่ โอ้
โอ้ยตรงนี้ จุดนี้ก็จุดเสียวอีกจุดหนึ่ง
นู่นเราลงมาจากนู่นน่ะ
นะ
นู่นเราลง
โอ้ยเฮ้ย อันนี้มันอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้ย อะไรจะชันขนาดนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ล้อไม่ฟรีอ่ะล้อไม่ฟรีนะ
เออเราไม่ดี
ล้อหมุนอ่ะโอ้โห โอ้ <laughs> โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ มีรถสวนด้วยนะ โอ้ โอ้โหสุดยอด นะเอาอีกแล้ว จุดลงอีกแล้วจุดลงที่มันชันๆเนี่ยทางลาดชันเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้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  อันนี้อะไร หมอกหรือควันนะ ทางลาดชันมากเลยนะครับจน โอ้ย คือต้องหลบหลีกกันดีๆนะเจ้านี่เขามืออาชีพแล้วล่ะ
30 บาทแล้วก็แค่12 บาท
โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย รถนี้มีสองวัด วัดกระทิงกับวัดพวง รถเปล่าตีไปรับคนเนี่ย ก็ต้องดูจังหวะเหมือนกันนะโอ้โหนี่เห็นไหมรถขาขึ้น โอ้โห โอ้นี่ไง ลงชันแบบทางเป็นตัวเอสเลยอ่ะ ฝุ่น มือมันใช้แมทอ่ะ โอ้ กระดูกกระเดี่ยวไปหมดละ โอ้
ไหล
เออ
ไหลลงเลย
เออ โอ้โอ้ จอดไม่กอด นี่คือบรรยากาศขาลงนะครับผม ขาลงเขาคิชฌกูฏ
ก่อนเราจะมาต่อ
น่าจะมาถึงกลางเขานะ ถึงกลางเขาโอ้โห โอ้ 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 หลบให้ทะรถขึ้นก่อน
ไอ้ดำได้อยู่เก้าเนาะ
โอ้ โอ้ โคตรเคี้ยวมากเลยครับ โอ้ยหักศอกด้วย โอ้ สุดยอดเลย ฝ่ายบริการฉีดน้ำมันก็ฝุ่นซะขนาดนั้นเลยเนาะ โอ้พี่ลูกพี่ไปก่อนนะ ฝุ่นเต็มๆเลย ไปชั่วหน่อย โค้งขนาดนี้เหรอ เจอฝุ่นอีกแล้ว ตาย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  ฝุ่นครับฝุ่น
เจ้านี่ขนาดหินอยู่เนี่ย
สวยมาก
ครับท่านผู้ชม FC เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ลุงออฟจาก ช่องแอปตะลอนทัวร์พร้อมป้าแอป ได้ นำคลิป มาฝากท่านผู้ชม ด้วยแรงแห่งศรัทธา ขึ้นเขาคิชฌกูฏ EP แรก นะครับแรลลี่ขึ้นเขา EP ที่ 2 คือ กราบรอยพระบาทตามจุดต่างๆ กราบไหว้ขอพร แล้วก็คลิปสุดท้ายคือตอนจบขาลง เขาคิชฌกูฏนะครับ EP 1 EP 2 EP 3 นะฮะกราบขอบพระคุณที่ติดตาม คลิป ขึ้นเขาคิชฌกูฏในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทางช่องไอตอนทัวร์ลุงอ๊อฟกับป้าแอปก็จะนำคลิปดีมาฝาก เพื่อแม่พี่น้อง FC เพื่อนๆทุกท่านในโอกาสต่อไป และกราบขอบพระคุณที่ติดตาม ด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศเอาบุญ มาฝากทุกๆคนนะครับ ทำบุญที่เขาคิชฌกูฏแล้วเอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขขอให้ สมพรปรารถนาตั้งดังสิ่งที่ตั้งใจเอาหวังเอาไว้นะครับขอให้ปลดหนี้ทุกๆคนขอให้มีความสุข นะครับ สำหรับวันคลิปนี้ก็เพียงจบคลิปมาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า กราบขอบคุณครับสวัสดีครับ